กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยมีลูกหนี้พอสมควรทีเดียวที่พี่กัลยาณีบอกว่าไม่กล้าไปลงทะเบียนอ้าวรัฐบาลเขาจะช่วยแล้ว มันไปติดขัดตรงไหนยังไงทำไมถึงไม่กล้าที่จะไปชี้แจงรายละเอียดคะ
อืม ในด้านปฏิบัติมันทำ
ในด้านปฏิบัติ
อืม
เออมันเป็นยังไงครับ
นะคะเพราะว่า เขาจะต้องไปแจ้งว่าเขามีเจ้าหนี้ชื่ออะไร
อืม
ค่ะ
นะคะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ
อืม
อืม
ทีนี้ส่วนหนึ่งก็คือการแจ้งเรื่องเจ้าหนี้เนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยเขาจะทำเรื่องพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วดอกเบี้ยที่เขาคิดเนี่ยมันผิดกฎหมายหมด
ค่ะ
อืม
ถูกไหมคะเป็นที่รู้กันดอกเบี้ยร้อยละสิบ
ก็คือสูงมาก
ค่ะร้อยละสิบร้อยละยี่สิบต่อเดือนก็คือ
อืม
ต่อเดือน
ค่ะต่อเดือนก็คือปีหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์บ้างสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์บ้าง
โอ้โห อืมอืม
นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหนี้เหล่านี้เนี่ยทำผิดกฎหมายอยู่เป็นที่รู้กันอยู่
อืม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเผื่อว่าเขาไปแจ้งแล้วว่าเขามีเจ้าหนี้ชื่ออะไรบ้าง
ครับ
เกิดเขาไม่ผ่าน เพราะว่านี่เขาต้องกู้เงินจากธนาคารนะคะ
อ๋ออ๋อลูกหนี้เนี่ยต้องไปสมัคร
อ่า ไปสมัครค่ะ
ที่แบงก์อย่างที่บอกนะธนาคารออมสินหรือธกส
ใช่ค่ะใช่ค่ะสินกับ ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็จะกรอก
ข้อแอปพลิเคชันค่ะ
แอปพลิเคชันนะเดี๋ยววันนี้เอามาให้ดูนะฮะเนี่ยแอปพลิเคชันอย่างนี้นะครับแล้วดุลพินิจใครเป็นคนตัดสินฮะ
ค่ะ ธนาคารค่ะ
แบงก์เป็นคนตัดสินอีกอ้าวโอเคแล้วถ้าไม่ผ่านยังไงนะฮะ
สินค่ะค่ะ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยปัญหาก็คือถ้าไม่ผ่านเนี่ยเจ้าหนี้ตอนนี้เขาก็ขู่กันอยู่ว่ากลับไปแล้วก็ทีนี้ทุบน่วม
โอ้นี่นี่ อ้าวเดี๋ยวผมบอกให้เลยนะเขาบอกว่านี่ฮะ
ค่ะ
นะฮะตรงที่มีสีเหลืองๆนี่เขาบอกนะฮะบอกว่า กู้หนี้จากเจ้าหนี้ เลขที่บัตรประชาชน <laughs> มีมีการขอเลขที่บัตรประชาชนของเจ้าหนี้ด้วย
เลขบัตรประชาชนของเจ้าหนี้ ค่ะ
ใครมันจะได้วะเนี่ยอ้าวโอเค
เอ
<laughs> งง
อ
เอออ้าวต่อครับต่ออ้าวโอเคฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เนี่ยแค่แค่นี้แบงก์ก็บอกไม่ผ่านแล้วฮะเพราะคุณไม่สามารถหาเลขบัตรประชาชนของผู้ที่คุณเป็นหนี้ได้ดิฉันงั้นไม่ผ่านจบเรียบร้อย
อืม
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่เรากลัวกันอยู่ก็คือว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องหนี้เทียม
เออ ครับ อ่าก็คือว่าพอรัฐบาลออกมาจะช่วยเหลือปุ๊บคนสองคนหัวกันเลย
ค่ะ ค่ะ กันเลยค่ะค่ะเรา
บอกว่าเฮ้ยเรามาเป็นหนี้กันนะ
เป็นหนี้กันค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไป apply
กู้ ป่าแปรพลาดเพราะว่าไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำ
อื
ถูกไหมคะได้กู้มาสองแสนแบ่งกันเท่าไหร่
ม อืมอืมอืม
นะคะแล้วก็ลูกหนี้ก็หนีกระเจิดกระเจิงหายไป
อืม
แบงก์ก็ เก็บเงินไม่ได้อีก
อ่า
นะคะ
แล้วแบงก์ชาติก็มา
อืม
เล่นงานแบงก์อีก
เล่นงานแบงก์ที่ปล่อยหนี้เสียอีก
ใช่ค่ะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องพวกนี้เนี่ยตัวลูกหนี้เองเนี่ยก็อึดอัด
อืม
อืม
นะคะเพราะกลัวว่าถ้าเผื่อไปยื่นแล้วมันไม่ผ่านเนี่ยเจ้าหนี้เขาก็ขู่กลับมาฉันเอาเรื่องเธอนะ
อืม อืม
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะเดียวกันเนี่ยถามว่าจะไม่บอกได้ไหม
อืม
จะไม่บอกเจ้าหนี้ว่าชื่อเจ้าหนี้ชื่ออะไร
นี่
เออได้ไหมคะ
ได้ไหม ก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่ารัฐเขาจะต้องเรียกเจ้าหนี้มาต่อรองไง
อ๋อคือเขาต้องมาประนีประนอมประนอมหนี้กันต่อหน้า
ได้ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เจ้าหนี้เมื่อมาแล้วเนี่ยเขาก็จะนึกว่าเอาละนะต่อให้ดี
อืม
เออ
นะ
อ้าว
ถ้าไม่ฉันไม่ได้เงินคืนเนี่ยฉันบ้อมเธอแน่
ผมฟังจากพี่กัลยาณีทราบแล้วครับว่าปัญหาเป็นอย่างนี้คราวนี้ผมขอถามแบบบื้อๆไปเลย แล้วก่อนหน้านี้กระทรวงคลังเคยมาคุยกับทางองค์กรของพี่ไหมครับว่าเออมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก่อน
คุยค่ะคุยคุยนะคะเราก็
อ่าแล้ว พี่ให้ข้อมูลเข้าไปป่ะ
เราก็ให้ข้อมูลไป
อืม
นะคะว่าให้ช่วยหาวิธีการจัดการโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องหนี้เทียมนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็เราก็เสนอแนะไปว่ากระทรวงกระทรวงที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นมหาดไทยเนี่ย
ครับ อ่า
นะคะสำหรับในต่างจังหวัดเนี่ยผู้ใหญ่บ้านกำนันอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางทีท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล่อยหนี้นอกระบบ
เกี่ยวตรงๆเลยป่ะหมายถึงว่าท่านเป็นคนปล่อยเองเลยละ
อ่ะ อาจจะอาจจะอาจจะใกล้เคียงอะไรอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ครับ
ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราก็น่าจะต้องตรวจสอบให้มันให้มันชัดเจนนะคะว่ามันเป็นหนี้แท้หรือหนี้เทียม
อืม อืม
นะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราขอเรียนว่าโครงการนี้ของรัฐบาลเนี่ยเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะเ
อืม
ครับ
พราะว่าจะช่วยให้ผู้คนมีทางออกแต่ทำยังไงที่จะ ออกได้จริงๆ
อืม
นะคะอย่าให้เขาไปมีความหวัง
อืม
แล้วก็สุดท้ายแก้ไม่ได้
ครับ
นะคะแก้ไม่
อืม
อืม
ได้
มีคนเขาถามมาเขาฝากถามมานะเขาบอกว่าก็บุคคลเหล่านี้ที่เป็นลูกหนี้นอกระบบเนี่ย ที่เขาเป็นลูกหนี้นอกระบบเพราะว่าเขาไม่สามารถไป
กู้หนี้ในระบบได้
ค่ะ
กู้หนี้ในระบบได้แล้ววันเนี้ยมานั่งคุยกับแบงค์แล้วแบงค์จะปล่อยอีกหรือเพราะว่าคนเหล่านี้ก็เคยครั้งหนึ่งเคยถูกแบงค์ปฏิเสธหรือไม่ก็ ไม่ไม่ต้องถึงไปคุยกับแบงค์ฮะแค่ดู สถานะของตัวเองก็รู้แล้วว่าไม่แบงค์ไม่มีทางปล่อยกู้แน่
ค่ะคือตัวนี้เนี่ยรัฐเองก็บอกว่าแบงค์เนี่ยเขาจะเขาจะ ลดหย่อน
อืม อลุ้มอล่วยกฎเกณฑ์ค่ะ
นะคะอารมณ์อร่วยลดหย่อนกฎเกณฑ์ลงมาให้แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเสนอแนะไปก็คือมันน่าจะต้องแก้ทั้งระบบไหมคะเช่น กว่าจะไปถึงหนี้นอกระบบเนี่ยก็จะต้องมีหนี้บัตรเครดิต
ค่ะ
ถูกไหมคะรูดไปรูดมาจนเต็มละ
อืม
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 นะคะแล้วก็ไปหาสินเชื่อส่วนบุคคล
อืม
ยืมจนเต็มละ
อืม
นะคะ
อืม
สุดท้ายถึงจะไปหาหนี้นอกระบบ
โอ้
เพราะ
อ๋อ
ค่ะ
ฉะนั้นเรา
นี่คือวิวัฒนาการ
การของเขา
เออ
ของการ
ค่ะ
แสดงว่าพี่
เป็นอ่า
ค่ะ
กัลยาณีกำลังจะบอกว่าคนที่เป็นหนี้นอกระบบไม่ได้เป็นแค่หนี้นอกระบบอย่างเดียว แต่หมายความว่าเขามีหนี้อื่นๆอยู่ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
อืม
คือพูดง่ายๆกว่าจะมาถึงนี่นอกระบบนี้
นี่ระบบเนี่ยเขา
ค่ะ
เต็มแม็กแล้ว
แล้วเต็มแม็กแล้วถึงได้มาหา
อ๋อ
ค่ะ
พวกแม่ค้าแม่ขาย
ตรงนี้เป็นยังไงครับ
ตรงนั้นเนี่ยแม่ค้าแม่ขายเนี่ยเขาไม่สามารถเข้าไปสู่หนี้ในระบบได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการเริ่มทำมาหากินของเขาเนี่ยจะเริ่มจากการกู้หนี้ยืมสินเลยนอกระบบตั้งแต่ต้น
อืม อืม อืม
ถ้าช่วยคนกลุ่มนี้ได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าพวกนี้จะโหด
อืม
นะคะ
อืม
อืม
แล้วเขาจะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากการ ขูดรีดจากเจ้าหนี้นอกระบบมากนะคะแต่พวกหนี้ลูกหนี้ที่ไล่มาตั้งแต่มีหนี้บ้านไปหา
อืม
ค่ะ
หนี้บัตรเครดิตแล้วไปหาหนี้นอกระบบเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้มันกลายเป็นคนเมืองแล้ว
อืม
อืม
นะคะเป็นคนเมืองเป็นคนที่มีการศึกษาพอสมควรละ
ครับ
พวกนี้ยังพอช่วยตัวเองได้
ค่ะ
อ๋ออ้าว
ค่ะ
ทีนี้มันก็มีบางคนเหมือนกันนะคะ พี่กัลยาณีที่เขามองว่าอย่างคนที่เป็นหนี้เพราะว่าถูกบีบคั้นคือพยายามแล้ว แต่ก็โดนโขกสับอะไรต่างๆ จนเกิดกลายมาเป็นหนี้ก็น่าช่วย แต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะบางคนไปใช้เงินฟุ่มเฟือย ทำตัวเองให้เป็นหนี้เอง ตรงนี้พี่กัลยาณีมองไงคะเพราะว่าเกณฑ์เหล่านี้เนี่ยมันก็คือช่วยทุกคนไม่ได้ไม่ได้ที่จะดูว่าคนไหนเราช่วยไม่ช่วยหรือเปล่า
อ่าพวกนี้เนี่ยนะคะกระทรวงการคลังแจ้งว่าตัวธนาคารเองเนี่ยเขาก็จะต้องมีการพูดคุยกับลูกหนี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะตรวจสอบได้ว่าหนี้พวกนี้มีที่มาที่ไปยังไง
อืม หมายความว่าถ้าเป็นหนี้ฟุ่มเฟือยไม่ช่วยอย่างนั้นหรือเปล่าหรือไงคะ
อืม
มันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะว่าเพราะว่าเขาก็จะไม่มีทางแสดงแหล่งรายได้ว่าเขาจะมาคืนหนี้ได้ยังไง
อืม
อืม
ค่ะ
อ๋อนี่แสดงว่าถึงแม้ว่าที่บอกว่าจะช่วยจะช่วย คนที่จะมายื่นแล้วแบงก์อนุมัติ สุดท้ายก็คือต้องยังมีศักยภาพในการชำระหนี้อยู่ดี
อยู่บ้างค่ะอยู่บ้างอยู่บ้าง
อยู่บ้าง
เอ๊ะ
ค่ะอยู่
เออ
อย่างนี้ผมถามพี่ถึงหัวอกแบงค์เวลารัฐบาลเขาออกนโยบายอย่างนี้แล้วเขาแบงค์ช่วยลดหย่อนหน่อยแบงค์อึดอัดไหมครับอย่างนี้
บ้าง คือแบงก์ต้องอึดอัดแน่นะคะเพราะว่ามันจะเกิดความลักลั่น
อืม อืม
ระหว่างลูกหนี้ที่เข้าโครงการกับลูกหนี้ที่อยู่นอกโครงการถูกไหมคะก็อาจจะโดนลูกหนี้ต่อว่าว่าสองมาตรฐาน
อืม อ่าเอ๊ะที่ผมเนี่ย
นะคะสองมาตรฐาน
<coughs> มีการงานชัดเจนนะฮะทำงานบริษัทมีรายได้มั่นคงคุณกลับไม่ปล่อยกู้แต่คนเนี้ยเขาเป็นลูกหนี้นอกระบบมาคุณกลับให้กู้ประมาณอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่ในขณะเดียวกันท่านไปขึ้นรถไฟขบวนนี้เนี่ยท่านก็จะต้องเตรียมตัวไว้ด้วยว่าถ้าท่านไม่สามารถตีตั๋วได้
อืม
อืม
แล้วเวลาท่านต้องลงจากขบวนรถไฟเนี่ยท่านจะโดนเจ้าหนี้นอกระบบถือไม้หน้าสามรอท่านอยู่หรือเปล่านะคะค่ะ
อืม อืมเข้าใจนะฮะ
นะแล้วมันมีผลไหมคะ คืออย่างอย่างบรรดาเจ้าหนี้ที่เขากรอกไป แล้วปรากฏว่าก็อาจจะมีบางคนที่กล้ากรอกเนี่ยค่ะมันจะไปมีผลอะไรกับตัวเจ้าหนี้ไหมแบงค์เขาจะไปขึ้นแบล็คลิสต์หรือเปล่า อันนี้ถามเผื่อคนที่เป็นเจ้าหนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
เออ
คือถ้าเผื่อเจ้าหนี้ที่คิดดอกเบี้ยโดยถูกกฎหมายนะคะไม่มีอะไรน่ากลัวเลยโครงการนี้จะเป็นโครงการอะไรที่ดีมากเลยสำหรับเจ้าหนี้เพราะว่าเขาก็จะได้ผลักภาระหนี้ที่ลูกหนี้อีลุงตุง
ค่ะ อืม
อ่า
นางไม่จ่ายออกไปแต่จะเป็นโครงการที่น่ากลัวมากสำหรับเจ้าหนี้ที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่ามันมีกฎหมายอยู่ตัวเรียกว่ากฎหมายผู้มีอิทธิพลหนึ่ง
อืม
อืม
เจ้าหนี้ห้าลูกหนี้
หนึ่งเจ้าหนี้
เจ้าหนี้ห้าลูกหนี้ขึ้นไปถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพล
ห้าลูกหนี้ ค่ะ อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ใครก็ตามที่เป็นเจ้าหนี้แต่มีลูกหนี้เกินห้าคน
ค่ะ
ใช่ค่ะก็มีหน่วยงานที่ดูแลคือเป็นเรื่องของตำรวจ
อืม
นะคะที่จะดูแลเรื่องพวกนี้
โอ้
นะคะเพราะฉะนั้นเองจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับเจ้าหนี้ที่ผิดกฎหมายเนี่ย
อืม
จริงๆเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปลอดภัยนะคะเพราะว่ามันก็ต้องมันก็ต้องสมดุลในในสังคมนะคะถ้าคุณทำอะไรที่เกินกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ยคุณก็อาจจะถูกอัดได้โดยโดยข้อกฎหมายเหมือนกัน
อืม อืม
อื
โอ้
นะคะ
ม
ฉะนั้นพวกอบังที่ออกเงินกู้นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลใช่ไหมครับ
เป็นผู้ที่มีอิทธิพลค่ะ
เพราะพวกนี้ลูกหนี้ในซอยนี่เพียบเลย
ตอนนี้เต็มไปหมดค่ะใช่
<laughs> ที่บอกสิบบาทไปสิบเอ็ดบาทมาอะไรนี่นะฮะครับ
อะไรเงี้ยค่ะ
<laughs>
โอ้
ตรงนี้เองเนี่ยพี่กัลยาณีมีข้อเสนอแนะไหมคะว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยเพิ่มอะไรเข้าไปในเงื่อนไขต่างๆกับโครงการนี้บ้าง
โครงการตัวนี้นะคะต้องขอความชัดเจนให้กับลูกหนี้ได้ทราบ ว่าคุณสมบัติที่แบงก์จะผ่านเนี่ย
ครับ
มีคร่าวๆเนี่ยคืออะไร เขาจะได้รู้ตัวเลยว่าหนึ่งฉันควรจะไปสมัครไหม
อ๋อ เออ
นะคะ
อืม
ถ้าฉันมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงในการกลับไปถูกเจ้าหนี้ทุบหัวกี่เปอร์เซ็นต์
จริง
อืม
ถ้าตัวฉันเนี่ยชักจะมีคุณสมบัติค่อนไปทางผ่าน
อืม
ก็เสี่ยงเอา
อื
นะคะเพื่อที่
อืม
ม
ตัวเองจะได้ลดจากดอกเบี้ย สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเหลือดอกเบี้ยร้อยละ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครอบครัวรอดแน่
อืมอืม อืม
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าดูแล้วคุณสมบัติตัวเองไม่ผ่านเลยเนี่ยไม่มีทางผ่าน
อืม อืม
อืม
เลยเนี่ยก็จะได้รู้ตัว
จะได้กู้หนี้นอกระบบต่อไปเงี้ย
ก็จะได้ต้องอาจจะต้อง
อืม
หาทาง
หาทางทำอย่างอื่นต่อไป
หาทางทำอย่างอื่นต่อใช่
เออ
ค่ะ